สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดบายพาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่นะครับ อันนี้คือจิโป่มบ่ครับบ่ จิโป่มนะครับ จิโป่มหรือจิหล่อเนาะ ภาษาไทยว่าหยังล่ะครับ
ภาษาไทยก็จิหล่อ จิหล่อ
จิหล่อ จิหล่อเนี่ยแหละ อันนี้คือจิโป่มนะครับเนี่ย โอ้ อยู่สกลนครเฮาหลายขนาดเด้ เอาจานละ 100 นะครับเด้อ จานละ 100 บาท จิหล่อหรือจิโป่มนะครับ เอาไปหายากก็ได้ครับ เพื่อสิได้มาให้พี่น้องได้กินเด้อ แต่ว่าพี่น้องมาตลาดบายพาสสกลนี่บ่ยากเลย ได้กินเลยเนาะ เอานี่เทิงปลาหลด ปลาหลด ปลาหลด ปลาหลดก็มี ปลาหลดตากแดดเดียวเด้อ จานละ 100 อีกกันเนาะ ปลาหลดเนาะ ปลาหลดก็จานละ 100 นะครับนี่เด้อ ปลาหลดก็จานละ 100 นะครับ ปลาหลดภาษาไทยก็สิปลาหลดคือกันนี่แหละเนาะ เอา แต่ว่าแม่ค้าบ่ออกคลิปเด้อครับเด้อ เพิ่นเอาแต่มือออก ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ เอาแต่เสียงเด้อครับเด้อ